โอ้โห ไงวะเนาะบัดนี้ เดี๋ยวรถมานะ
สวัสดีครับอ่าคลิปนี้นะครับยกไอ้ก้อน <laughs> ชักไอ้อุ๋ยปล่อยป่ามาแล้ว
ไอ้ยัน
อืม
เดี๋ยวไปใจ
วันนี้มาแก้มือเนอะ
ครับ
วันนี้มาซิงนะครับผมได้มาโซ <laughs> วันนั้นไปโซเนอะเจ็ดสิบบาทเม็ดเจ็ดสิบ <laughs> ได้ป่ากี่ตัวมันโอ้โหเขียดมดเป็นสองร้อยปลาย มานี่นะครับ คลิปนี้ไอ้ก้อนนะครับ เออของไอ้ก้อนนี่แขนหลังการเคลื่อนไหวละ
โอ้ย
วันนี้มาแก้ตัว
โอ้โห ไงวะเนาะบัดนี้ ว้าวอ้าว
โอ้โอ้ ยังไง <laughs> เหมาะกันมาด เอาละก่อนเออเออ
เขาใส่ปลานะเดี๋ยวกบ
อืม
ดูดิ
คุย ดีๆอ่ะกินเยียดครับอืม
โอ้ยตาย นั่นทีมเราเสย
อืม
โอ้ตัวไง
เนาะนี่แต่
เตะแค่
อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีเมนูแน่นอน
อือหือนี่ก็ปลา ตายอะ ดึงมานักนักกึก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อืม
เออเมียกาใส่ถุงเขียดเขียดหมดลึง อยากกินอยากกินข้าวนั้นนะกบ
เออ ตาย
อืมครับมันมันเอาเอาอย่างก็เอาไปก่อน เอาเข้าบ่ได้
อืม
นี่
ว้าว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 
มันเกิดขึ้นไหวแล้วกะ
อุ้ย action ดีนี่ ว้าว
อืม อืม อืมอืมอืม
อืม เท่ครับอุ๋ย
โอ้ สวยงามสวยงาม
ให้จะสอนให้การลากเบ็ด
อี <laughs> เออต้องกำอย่างอีเนาะ
โอ้
วัดกำอ่อนตีนอ่อนมืออ่อน
ย
เออ นี่
พี่ไหม
ครับ โอ้ถ้าติดอย่างอีนี่โอเคนะครับ
อืม
รับรองผมรุดแน่ นะครับ โอ้บางครั้งบางทีไข่โทรมาบางครั้งมาขึ้นมันนะครับสายก็ขอสมาอภัยนะครับเนอะเพราะว่าอ่ากำลังทำคลิปกันนะครับมันบ่ดูต่างสะดวกนะครับเนาะ ครับ
อีกา
มันมันมันแก้มือได้แหละวันนี้
หมามันหมาน
อืม
เขาว่าได้กบก่อนนี่จะได้นักนะ
เอ๊ะ
แม่น
ได้ไง
แม่น
เออ
เขาก็ว่าอย่างนั้นกัน
<laughs> โอเคอ่ะ นี่เราแปลกเริ่มกินหลังนะครับ
โอ้โห แกแมว โอ้ด้วยขาดไปหมด โอ้ไปเงียน
นี่กัน อืม ยัง
โอ้ย
ที่ดี อืมหลุดไปละ อืม พุดกึ่งพุดกึ่งเนาะกิน จะได้ให้ก้อนผลมาเบ็ดปักไว้นะครับ วาน นี่ก็ <coughs> เหยื่อมุดถึงคน ตรงนี้การเคลื่อนไหวนะ
ไอ้ยะ กดปล่อยทอดวะ ตัวใหญ่อะ
อืม โอ้ตัวงามตัวงาม
โอ้ เนี่ยอุ้ยเขาต้องดึงขึ้นไปเลย นี่นิ่ง
โอ
โอ้
้
แสดงมันดิ้นแหงขนาดนั้นนะ
อืม เข้าปากหน่อยเดียว
กดปากได้เดียว
อืมวันนี้มา แค่ตัวแล้วครับเฉพาะรอบแรกนะครับ
เอาใส่กัน เดี๋ยวไปอวดอุ้ย
ปลอดภัย
ปลอดภัยกัน
อืม สุดยอดสุดยอดมัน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 
ดึกๆมาเนี่ยให้นี่ให้กินที่ขนาดให้
เนาะ
อ๋อมันอยู่นี่
อืม
เป็นไปไหนเนี่ยให้มันโลนี่
ตอบสองน่าจะหมุนเนาะกันเนาะ อะไร
ใจมันได้แล้วมั้ง
จะขอลาก่อนนะคะเยอะกว่า อ๋อเสียไปเถอะอ่ะเสียไปเถอะ แน่
ตัวใหญ่อยู่นี่ตัวนี้
อืม อ่ะเดี๋ยวไอ้ก้อนมาใส่เพิ่มเติมนะครับเจ้าเยอะมันมี เดี๋ยวของรุ่นกันรอบสองนี่ก็ได้โอ้สามตัวกบด้วย ตัวงามนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเจอกันรอบสองนะครับ วันนี้มาแก้มือแน่นอนนะครับ <laughs> น้องร้องอืม ใส่เบ็ดเซ็ตแล้ว จะช้างได้เจน้ำนะครับเออ อืม หัวงามงามใส่มุมมะ อืม อืมเขียดติดนะ <laughs> ใส่ติดกัน เขียดกับเขียมฝนฝนตกเขียดตั้งดีอ่ะแถวนี้มันมีอ้าวนะครับมะ อืม โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้ โอ้โห มีเมนูแน่นอนเดี๋ยวขอได้กู้สักกำวัน เออ
นี่ก็ปลาลิ้นไง
ค้างไว้ก่อน มา มันผ่าน ใส่ท่าอุ้ยกาดนอกแรกมันปล่อย
เอาปลาไปปล่อยเหรอ
ป่าไปเนี่ย กำนี่กาติดอ่อนมืออ่อนกำเบ็ด <laughs> เดี๋ยวก่อนเถอะ เป็นยังอ๋อสีเท้ายังรู้ผัด ไปพอของอีกก้อนรอบสอง
ไป เดี๋ยวเราไปใจ
ครับ
ว่าอย่าได้แค่กี่ตัวรอบ
เออเออเนาะ
อันนี้รอบสอง
อ่ารอบแรกมันใส่หมดเนาะเบ็ดหรือหรือเป็นซาวด่ะ
ครับ รอบแรกใส่ ใส่สี่สิบ สี่สิบสองหลัง
อืมนี่เพิ่มไปละ
ครับ
โอเค
เพราะว่าเอามาหก หกสิบ หกสิบสามหลัง
อืมอืมสิบสามเนาะ
ครับ แล้วบ่ได้ใส่สามเอ็ดหลัง
อืม
เอ๊ะถูกกันดิ
<laughs> เดี๋ยวก็ไอ้ก็เลี้ยงผมทุก
หกหกเออเหลือสามเอ็ด
อ่า
สามเอ็ดใส่ไป สี่สิบสอง แม่นเนาะ
มีกี่หลังกันทั้งหมด
มันมัน หกหกสิบสาม
ฮะ
หกสิบสาม
อ่า ใส่ไปสี่สิบเอ็ด
สี่
เหมือนกันใส่สี่สิบเอ็ด
อ่า
เหลือแฮมสาวสามหลัง
เอ้ยเอ้ยเหลือสาวเอสหลัง
เอาใส่เอ็ดหลัง
บ่ได้ใส่มันมีสาวอ๋อใส่ไปสี่สิบสอง
อ๋อ เออเออโอเค
สี่สิบสอง
กล้องมันจะปรับแสง
เหลือสาวเอสหลังที่มันได้ใส่
<laughs> ไป
แต่มันไม่ใส่ไปแล้ว
เออไว้ตอนนี้ไป
ครับ
ก่อนจะจะไปมันได้
เพื่อน
เออเออ
อันนี้กำลังแก้ที่ห้านะ ตาหวานละ
ไปไปยัง
ครับไปแล้วครับ
โอเคไป
โอ้ยหลังนี้มีปัญหาแล้ว
ความเหมือนกัน
ให้ตายเถอะ โอ้ยออกมาเนี่ย
โอ้
โอ้ยไฟเย็นเลยงูไส้ ว้าย อันนี้เขาห้องไอ้งูงูงูเนี่ยงู
งูดินไม่อย่าง
งูป่า
เอาป่า มันมีพิษอะ
เฮ้ยนี่เขาเขาเอาไปปนนี่เนี่ย
เอ๊ะ
ครับ
ไปเลย
เนี่ย
ต้องเหลืองนี่นะ
ครับ
เอาตายละ
แต่เราไม่เข้ามากินนะครับ
โหเว้นกว่าจัก
อืม
อย่างอื่นดีกว่า แกงูนี่นะ
เขาว่าอัน
ปนแล้วไหม
งูงูต้องเหลืองอะ ไหนล่ะไปไหนล่ะเออนี่นี่เนี่ย เขาว่าไอ้ปนแสบอ่ะ
อืม
โอ้แต่บ้านเฮามาแสบมั้ง
ตั้งไว้ อืมตั้งไว้ตั้งมาได้ไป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 
เอ้า
อืม
เปียกเบิดบัด
อืมกันเด็กเปียหมด ที่ชวนเมืองไปหน่อย รอบนี้ก็สักตัวเหมือนกัน แต่ยังหมดเถอะ ว่าปลากินดึกจะดึกขนาดไหนมันจะตีหนึ่งแล้ว เอาฉันไปเจ้งกัน
ได้กินเจ๊งไง
เออ
มีป่าเฉย
อืม ทำงานของเรา
อ๋อเฮ้ย เอาปล่อยวะ
ปล่อยเลยก่อน ผมน้อยลงไป
อันนี้อันนี้อันนี้ลูกเจี๊ยบ
เออ
ขวด
โห
ขวดนมยังติดอยู่เนี่ย
เอากินพ่องไปพ่องไป น้อยอยู่ครับอนุรักษ์มันไว้ ตัวใหญ่ๆกับป้ากันหลอม
เอาไว้ปีหน้ากัน
เออเนาะ
ที่มันใหญ่หน่อย
โอ้ ไอ้พิษ สี่ห้าสิบหลัง เออเอาข้ามป่ากับมูเนาะ
นี่
อย่างเดียวไปแก้ตัวพุ่นเชียงลุงเนาะ
ครับ
อืมนี่แน่นอนนะครับ
ไปกัน
เขียด เขียดนี่ต้องเอาหญ้าใส่มันตัวนะครับเนี่ยเวลาไป
ครับ
ขังไปไล่ไว้
เวลาไปขังไว้บ้านน่ะนะเขาต้องเอายาไปเลย
อืมเพราะมันจะมี
ประสบการณ์มีละ
อ่ามันจะมีน้ำรอเลี้ยงมันได้กินน้ำกินอย่างนะครับมันจะไม่ตาย
ครับ
มันแห้งลงไปมันจะตายนะครับยังเหมือนในกระสอบเหมือนกัน ปลาก็ออกเหมือนกันนะ
ไม่ได้เอายาใส่มัน
อืมส่งไว้แล้วร้อยสองร้อยตายหมด
อืมสายเบิดมัน
อืม
สายปาน สายปานด้วยสาย
ใส่ปาน ดังกระหล่ำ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 นะโอ้ ไปเนาะ
โอ้มันจะแม่นเลยเออบัก บักใจ
อืม
ลุดเส
อืม
มันตีไป
ดังในบ้านพี่
สงสัยเขามาแล้วล่ะ
อืม
อืม
กินดึกแต่มัน
อืม
หวันไปหวันวัด
เอา อะไรเนี่ย
โอ้โห กินกินดึกแต่ก่อนเลย
เป็นไงนะ เออเปิ้งงานมันมาอยู่
ไง
พอรถ
โอ้เบ็ดจ๋าขอลาก่อน
จากมันพุดจากพุด
ไปเย็นก็ ก่อนขนาดนี้
แม่น
เจ๊ตุ่นดีขนาดนี้เนาะ โอ้ไหนออกขนาดครับ มันจะเอาดึกเต้นนี่
โอ้ยตาย คือแต่ลูกเจี๊ยบว่ะ
ตัวใหญ่ๆลุดไป ไว้
ปล่อย
อืมเป็นยัง ตัวปล่อยตัวกล้องมาเข้าลื่น
มันมันตัวน้อยล่ำ
อืมอ่ะ ไป ดึก จะดึกสักตัวได้ดนตรีหนึ่งแล้วเนาะ อืมลองผมเนาะ
นี่สุดยอดเลยเนี่ยนะ
ตัวกันเนาะ ตายเพราะความงามหู เฮ้ยแต่ปวดหัวใส่เบ็ดช่วงหลังนี่นะ เป็นยังครับยังไม่รอบตีสองต้องติดตามกันจดแจ้งเอานี่นะถ้าบ่ได้ เอฟซีได้พอนี่นะ ก่อน ลุกมา ครับสบายแต่ เก็บเบ็ด กินกาแฟก่อน ก่อนไปใจเบ็ดอีกก่อน ได้มันใครลวกเนาะอุ้ยเนาะ
บีบเขา
กินใจกับกาแฟ ไปเก็บของไอ้ก้อนครับเจ้านี้ โอ้ปลายังคนโอ้
เอาไปขึ้นเห็นไหม
วันนี้ไปวันนี้
เออ ขึ้นอะมืดๆเนี่ย
เออมีการเคลื่อนไหวนะครับ
ตัวไง
โอ้เถอะ
วันเสย ปัดเม โอ้ย
ค่อยค่อย
อุ๊ย เอ๊ะ โอ้ทำท่าให้เลย
โอ้โมอยู่ก่อนโมอยู่ มาธรรมชาติ
มามามาหลับหลับเจ้า
เจ้า <laughs> หมาหมาอยู่อีก
อืม
สีได้ยินเสียงหัว
อันนี้หลับเจ้า
อืม ลากคอมันมา
ก็ยังไข่แน่
อืมสุดยอดแล้ว อืม
โอ้ อืม
มีเสียงมีความหวัง
นี่กันเดี๋ยว
อืม
โอ้ยเบ็ดคือกงคักแท้บัดนี้ เฮ้ย เฮ้ยเอา
เฮ้ย ดีๆนะ ทำแน่นๆนะสอนคนได้นะ
อุ้ยตกใจเบิดบัดนี้ โอ้ โอ้ เอามาหวานให้ใส่ตรงนี้ โอ้ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ยนี่โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อยู่ไหนเนาะมัน เดี๋ยวหาเจอ โอ้ยมีดก็ไม่มี บ่อยู่ตามทรายไปไหน คือวันนั้นสิ
ค่อยค่อย
โอ้
อืมตัวงามตัวงาม
นี่ แบบอีนี่มันต้องกลัว ว่ามันจะลุด ไปได้ยังไง โอ้ย
อืมเหมือนเอามาเจ้าเพื่อ เอากระติดเลย อืมตัวงามตัวงาม สุดยอด โอเค
แอคชั่นได้
ผ่าน อืมสั่งได้นะครับเบ็ด <laughs> โอ้มันเจ้าไปเนื้อครับเนื้อ ลากคอมันมา
มี
ครับมีการเคลื่อนไหวเนี่ยดัง คำคำๆนี่นะ โอ้
บู บู บู
โอ้ยโอ้ยโอ้เหนียวไว้เหนียวไว้ เหนียวไว้ มัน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 
อ้าว
โอ้ เพชรมันกรอบแล้วเนี่ยเวลาซื้อเบ็ดไปรักษาดีๆเนอะ ครับอืมเหลาไม่ก้อนเขาจะไม่ฝีมืออยู่แล้ว อ้าว อืมเบ็ดหลายปีละ
อันนี้เบ็ดสองปี
เออต้องรักษาดีๆนะครับ
ครับ พระเจ้าก็ไม่ได้ค่อยสนใจเลย
<laughs> ตักเด็ดตักล้มเนาะ
อืม
อ่าลากคอมันมา
เพราะขยันเราไง
น้ำมันต์เจ้า <laughs> ใครเรา
แต่ถ้าว่าเอาไปแล้วเราต้องไปตากตี เขาไอ้ดังไฟไว้เนาะ
อ่าข้างหัวอัง
อังไว้
อัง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 ควันไว้มันจะได้เหนียว คือ กันเบ็ดเปี้ยอย่างนี้ก่อน
อืม
เต็น
เอาหวานเสย รู้แล้ว
โอ้ยหานี่บ่เฮ้ย โอ้ย
ตัวยังไง
เออเนาะ โอ้ยเสียดายเงา ตัวกี้อุ้มพอละก้อนหัดประมาณครึ่งกิโล จะได้ไม่ได้เอาเหมา
เดี๋ยวแหมาต่อ
เออ
ความมีค่ามันเนี่ย
อ้าวนี่กำลังสู้ท้ายข้างกกเข้า ไปมาปอกกันพอเราสองคนวันนี้ ไข่ห่างไปหน่อย กิน กินกินโป๊ดเอาแต่เจ้ง
เอ้าอุ้ยได้ปลาเรียนอยู่กันนี่
ให้กาเย็นหน่อย ได้อยู่
ฮอด ผมไป
แดดเริ่มร้อนละ ไฟ โอ้นี่ฝีมืออุ่ยมัน
เบิดขึ้นบัดนี้
เออ
รับเหมาะ
เออ ครับมันเนาะ โอ้รุดไปตัวครับกี้เสียดาย นะครับ โอเคนะครับถือว่าได้กินกันอยู่อืมนี่ครับ ธรรมชาติล้วนๆนะครับ
แม่น
โอ้สุดยอด
ดีนะถ้าใจเมื่อคืนนี่ได้เยอะกว่านี้นะ
เนาะ ไม่ใช่ว่าตีสามไปก็ไม่ใช่แล้วก็กันแล้ว โอเควันนี้ขอบคุณกุ๊กกอนเนอร์
โอเค ครับ
โอ้นี่อุ๋ยแล้วนะครับสุดยอดละนะครับอืมขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนะครับ จะได้กับใครเข้ามาดูใหม่กับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเนอะกดกระดิ่งด้วยนะครับอยู่ห้องการเคลื่อนไหวของเขาเดี๋ยววัน แรงค่อยไปใกล้ๆบ้านเนาะวันนี้เนาะ เปลี่ยนแนวผมครับ โอเคครับคลิปหน้ามีอย่างแนะนำเผื่อคอยติดตามนะครับเนอะ สู้กันเต็มที่นะครับได้โมอี้ก็โอเคละนะครับ ได้ได้มีคลิปให้ เอฟ ซี ได้พอ ครับโอเคครับ อ่าจะได้กัน ขอบคุณที่อุ๋ยกับก้อนกันนะครับ คลิปหน้าเราพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ สอดแจ้ง